อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามคลิปใหม่ก่อนใครนะครับ โอเค เอานะครับ สวัสดีครับผมกาเพราะว่าผมแรคคูนนะครับผมวันนี้พี่นิวคงไม่อยู่นะคุณมาทำหน้าที่แทนนะครับผมวันนี้เซลฟี่มาทีเดียวนะครับผมเห็นไหมถือกล้องเนี่ยเห็นไหมหันหน้าตามกล้องก็ถือกล้องตามนะนะเซลฟี่มาเลยนะครับผมวันนี้ก็พูดถึงงานที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ มกราคมที่จะถึงนี้นะผมวันเด็กนี้นี่เองนะผมเนี่ยวันเด็กนะ สิบสี่ มกราคมนี้นะผมมีงานที่มีชื่อว่า Caster Day อีกแล้วนะครับงานที่พี่นิวคุงไปร่วมงานทุกครั้งบ่อยๆนะครับผมแล้วก็ไปร่วมงานแจกลายเซ็นร่วมเจอแคสเตอร์อะไรอย่างนี้ถอดถ่ายรูปอะไรอย่างนี้มากมายก่ายกองนะผมกิจกรรมมากมายที่เกิดขึ้นนะผมวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้ก็มีงานอีกแล้วนะผมตรงวันเด็กพอดีเป๊ะเลยนะครับผมงานนี้จัดที่ Union Mall ชั้น หก นะครับผมตรงลาดพร้าวนะตรงข้ามเซ็นทรัลลาดพร้าวเลยนะครับผมที่เดิมที่ที่เคยจัดบ่อยๆนะครับผมแล้วก็มีกิจกรรมมากมายอ่ากิจกรรมนี้ว่าลืมขอดูบทแป๊บนึง แล้วก็มีกิจกรรมจับไข่นะผมไม่ใช่จับไข่ตักไข่กิจกรรมตักไข่ได้การ์ดนะผมมีการ์ดสิบเจ็ดใบให้สะสมแลกลายแคสเตอร์กันนะครับแต่ไม่มีลายนิวคุงอ่ะแต่ไม่เป็นไรถ้าเกิดจะเอาของนิวคุงก็ไปซื้ออันนี้แทนก็ได้เป็นพวงกุญแจแรคคูนน่ารักนะครับผมแทนตัวเขาเองเลยนะนอกจากการตักไข่ก็จะมีพวก lucky draw ที่เป็นการสุ่มของที่ดีๆมาให้ร่วมสนุกกันอะไรอย่างนี้รวมถึงสินค้าแคสเตอร์มากมายให้เราร่วมจับร่วมซื้อกันนะครับผมสอยกันได้มากมายเลยนะครับผมรวมถึงกิจกรรมมากมายที่แคสเตอร์พร้อมที่จะมาร่วมให้ความรู้ให้ความสนุกไปพร้อมกันในวันเด็กนี้นะครับผมก็อย่าลืมร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ วันนี้และคุณก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวพี่นิวเขารู้ว่าแอบใช้มือถือถ่ายนะเดี๋ยวได้รีบตัดแล้วก็รีบอัพคลิปแล้วก็อย่าให้พี่นิวรู้นะโอเคปะโอเคปะ โอเคปะ โอเคนะครับผมเจอกันใหม่คราวหน้ากับและคุณพรุ่งนี้ได้ใหม่เมื่อมีโอกาสได้อัพคลิปหรือแย่งมือถือพี่นิวไปอะไรอย่างนี้นะครับผมโอเคทีนี้ทันนะครับไปแล้วบ๊ายบาย